สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะดาก็มาเปิดคลิปนะคะ unbox อีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้มาในธีมใครแทนนี่เลยนะคะ เรามากับพี่แจ็คนะคะ ก็พี่แจ็คยืนอยู่ตรงข้างหลังนี้ให้ยืนไปก่อนเนาะก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิป unbox ของดานะคะ ซึ่ง เราจะมีunbox อัลบั้ม2อัลบั้มด้วยกันนะคะ ก็คือเป็น magicman ตัวนี้นะคะ นี่ นะคะ แล้วก็ เป็นตัวนี้ค่ะ นี่ อันนี้น่าเป็นแผ่นซีดีไหมอ่ะ อันนี้คือได้พีมาคนละเจ้านะคะสองชิ้นนี้นะคะ แล้วก็นี่อีกที่หนึ่งนะคะ และก็ได้ขอแบบไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้มันเป็นอันนี้ที่อัดเนี่ยคือเดือนตุลานะคะ ซึ่งได้เพิ่งจะไปคอน JB มานะคะ ก็เลยได้เป็นอัลบั้ม JB นะคะ ที่เราได้พีไปด้วยนะคะ อัลบั้ม JB ก็มาแล้วนะคะ ก็ขอเปิดทีเดียวนะคะสองคลิปไม่ใช่2คลิป2อันนี้เลยแล้วกัน2บั้มเลยแล้วกันระหว่างบั้มแจ็คสันแล้วก็บั้ม JB นะคะ ก็ของพี่แจ็คนี่ก็จะเป็น Magic Man ตัวนี้นะคะ ซึ่ง <laughs> ด้วยความที่แบบว่า ตอนแรกที่เราเห็นนะคืออารมณ์แบบไม่ได้ดูสนใจไอ้ตัวที่เป็นแบบเป็นตัว CD หรือเป็นอะไรว่ามันแบบมันจะมี3สีใช่ไหมมันจะมีแดงฟ้าแล้วก็สีแบบสีขาวดำปะใช่ไหมถ้าจะไม่ผิดนะ แล้วแบบเราก็ดูแค่ว่าเราอยากได้เสื้อตัวนี้อะไรเงี้ยแล้วเราก็ซื้อแบบเสื้อแบบอารมณ์แบบมันอยู่ในสีเดียวกัน ซึ่ง หลังจากนั้นก็คือ พอแบบผ่านไปจนกระทั่งเขาแบบเขาปิดพีไปแล้วอ่ะแล้วเพิ่งจะมาสังเกตเอ้าซื้อมันมี3สีนี่หว่าเขาก็มาสังเกตที่พี่แจ็คเขาบอกว่าเนี่ยมันมี3แบบนะอะไรเงี้ยแบบไม่ต้องซื้อแบบ เวลาจะซื้อคือแบบดูดีๆนะ คืออย่าไปซื้อต้องซื้อแบบ3อย่างก็ได้ แต่ด้วยความที่แบบเราพีไปแล้วเราคือพีเป็นก็ได้สักพักใหญ่ๆแล้วนะคะ แล้วก็ ต้องบอกก่อนว่า พี่แจ็คเขาขายของเก่งเนาะ Magic Man แล้วก็เลยเอาแค่แบบพอมาพอกรุบกริบเพราะว่าอย่าลืมว่า เราก็ไปคอนมาแบบหนักหน่วงเหมือนกันนะคะ ปีนี้ที่เป็นของ GOT7 นะคะ เพราะว่าเรามาเปิดกล่องด้านในกันดีกว่านะคะ ขอเริ่มจากอัลบั้มของพี่แจ็คก่อนนะคะ Magic Man นะคะ โอเคค่ะ ก็ ในส่วนของอัลบั้ม Magic Man นะคะ ก็คือมันจะเป็นพวกอย่างนี้เนาะเนี่ย ที่อยู่ในเว็บไซต์ซึ่งเขาแบบว่าเหมือนกับ ขายอยู่ในอเมริกาเนาะ อันนี้ดาด้าก็ไปพีมานะคะ ซึ่ง คือตอนแรกอะดาด้าก็ไม่ได้ดูตรงไอ้เนี่ยเห็นไหมปกๆเนี่ย อย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวมาดูกันนะ ซึ่งดาด้าสั่งมา2ร้าน สั่งเป็นแบบแยก2ร้านนะคะ ระหว่างไอ้ตัวกล่องดำเนี่ยคือร้านหนึ่งตอนที่แบบเปิดพีไปแล้ว แล้วไอ้ตัวเนี้ยดาด้าเพิ่งไปหามาตอนเมื่อ อาทิตย์ที่แล้วนะคะ ก็เลยได้เป็นอันนี้มานะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากการแกะกล่องดำกันดีกว่าเนาะ นะคะ เอากล่องไหนดี ว้าว ชาดา นี่ค่ะ ตัวนี้มันก็คือเป็นตัว ทีเชิ้ตนะคะ นี่เงียบ ตัวทีเชิ้ตแล้วก็เปิดออกมาก็จะเป็น ซีดีนะคะ ในกล่องก็จะมีแบบว่าอย่างเงี้ย เขียนอย่างเงี้ย MM นะคะ ก็เดี๋ยวขอดูซีดีสิ ว้าว โอเค นี่นะคะ เป็นซีดีสีแดง สีแดง อันนี้สีแดง เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่า โอเค เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันก่อนเนาะ ก็จะเป็นรายชื่อเพลงนะคะ ตึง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  อุ้ย ชาดา ก็เป็นแผ่นซีดีนะคะ jackson wang ชื่อเพลงนะคะ แล้วก็ magicman ตรงนี้นะคะ โอเค คือชื่อก็จะเป็นแผ่นนี้ แล้วก็ตรงนี้ ว้าว เป็นแบบรูปพี่แจ็คอะทุกคน โอเค ผ่านไปแล้วหนึ่ง ละกันนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ซึ่งราคาก็มันไม่ได้แรงมากเท่ากับของทีมหวังนะคะ ทีมหวังคือ โอ้ my god อันนี้ด้าสั่งเป็นไซส์ XL มานะคะ คือไซส์เอาแบบใหญ่เลย แต่ไม่รู้จะใส่ได้ไหมนะ ก็จะเป็นลายนี้สีแดงนะคะ นี่ ว้าว ตัวก็ถามว่าใหญ่ไหมก็เท่ากับนี้ทั่วไปนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ ชื่อเพลง ตึ้ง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  แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นอย่างนี้ แต่ว่าเนื้อผ้าด้าว่าก็ไม่เท่าไหร่นะ เนื้อผ้าแบบ เนื้อผ้าคือเฉยๆอะ แบบนี้ อันนี้เป็นตัว นี่ค่ะ เขาก็จะเขียนไว้ Standard CD อ่ะ นี่มีบอกแล้วว่ามันคืออะไรด้านในเนาะ นี่นะคะ มา เปิดดูด้านในกันดีกว่านะคะ ช่างดา เหมือนกันเลย นี่นะคะ เหมือนกัน ด้านในก็เป็นกล่อง CD อะ CD ขอพักไว้ก่อนแล้วกัน ขอรีวิวเป็นตัวเสื้อแล้วกันนะ ตัวนี้ มันอยู่ในเว็บขึ้นมาพอดีนะคะ นี่ CD Man แล้วก็เสื้อแขนยาวตัวนี้นะคะ นี่ 45 US เนี่ย ก็คือราคาเขาไม่ได้แรงเนาะ ก็เลยแบบด้วยความที่แบบราคาไม่ได้สูง มาแล้วนะคะ ก็จะเป็นเสื้อแขนยาวเนี่ย ช่วงนี้เข้าหน้าหนาวพอดีเลย เพราะว่าที่บ้านนี่คือแบบเมื่อวานหมอกลงหนักมากเมื่อเช้าไม่ใช่เมื่อวาน เสื้อแขนยาวนะคะ แบบนี้ นี่นะคะ แล้วก็สั่งมาสีเดียวกัน เนี่ยเหมือนกันเลย แต่ว่าแค่แตกต่างกันแค่เป็นแขนยาวแขนสั้นเท่านั้นเองนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่ใส่เสื้อสีดำแล้วแบบมันดูแบบโอเคที่สุดแล้วนะคะ ใส่เสื้อขาวไม่รอดหนึ่งอ้วนแล้วก็สองคือมันเลอะด้วยไม่ชอบความเลอะนะ โอเคค่ะ ก็เป็นอันจบตัว unbox ตัวกล่องไปเนาะ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาเปิดตัวนี้กันดีกว่านะคะ อ่ะมาแล้วนี่นะคะ คืออะไรเอ่ย ได้ซื้ออันนี้เขาจำราคาได้ก็คือเขาบอกราคานะคะ อันนี้ได้สั่งมา 1,350 บาทนะคะ แล้วก็ ด้วยความที่ เขาบอกว่าเห็นไหมมันจะมีรอยอะทุกคน คือเขาบอกว่าขนส่งเขาแบบไม่ได้ห่อบับเบิ้ลมา ตั้งแต่อยู่ทางที่นู่นเนาะ มันก็เลยแบบอันเนี้ยเขาก็เลยลดค่าขนส่งให้200 บาทนะคะ ก็จะเหลือ 1,150 บาทนะ วันนี้ก็คือได้รอบหลังนะ รอบที่แบบว่าเขามีของพอดีแล้วก็เอาเลย ชืบมันก็คือแผ่นซีดี สีแดงโอเค วันนี้เราสีแดงหมดทั้งหมดนะคะ เรามาในธีมแดงเนาะ Magic Man นี่ โอเค เดี๋ยวดูด้านในกันนะคะ ก็จะมีซีดีด้วยหนึ่ง มาแล้วนะคะ แล้วก็ซีดีด้านหลังเดี๋ยวซีดีก่อนเนาะ ติดไว้ เฮ้ย มันติดแบบ คือถ้าออกมันจะเป็นรอยอะเรายังไงดี เราไม่ต้องออกหรอกเนาะ เราไว้อย่างนี้แหละ เพราะว่าถ้าออกคือเป็นรอยมากๆเลยอะเนี่ยค่ะ ว้าว มาดูข้างในกันดีกว่านะคะ ชาดาน อันนี้ก็คือโบรนะคะ ฟ้ามาเลยเชียว นี่ ความที่แบบ Magic Man มันก็จะแบบ เป็นความแบบ สลัวสลัวแบบวิญญาณวิญญาณแบบ อุ้ยรูปพี่หล่ออ่ะ โอ้ยอันนี้คือแบบก้าวใจมากนะคะ พี่แจ็คอ่ะ คือแบบ คลิปนี้คือคำว่าคือแบบน่าจะเยอะมาก อันนี้ก็คือหล่อมาก ขอซูมได้ไหม ขอซูมนิดนึง อ่ะ โอเค อ่ะ ซูมไปที่หน้าพี่แจ็คเลยละกัน นะคะ ก็จะเป็นชื่อเพลง เนื้อร้องนะ เราซ้อมไว้ คอนเสิร์ตเขาใช่ไหม นี่ แล้วก็นี่ เอาตรงคือแบบ ยังไม่อยากจะเมาส์คอนเสิร์ต เดี๋ยวมันจะไปยาว นะคะ คือแบบ กดบัตรแล้วแบบ โอ้โห ไม่โอเคอ่ะ คือด้าก็อยาก ทุกคนบอกเลยว่าอากาเซ่แบบแฟนคลับทีมหวังคือใครใครก็อยากได้เบอร์บัตร 18,000 นะ แต่ทำยังไงได้อ่ะ ไม่มีแม้กระทั่งความหวังเลย นี่นะคะ หล่อมาก ซูมดูความหล่อชัดๆ เนี่ย โอ้ย คือดี แล้วก็เดี๋ยว เราจะดู ว้าว นี่คือซิกแพคมาเลยจ้ะ โอ้โห นี่ just like magic เนี่ย ความเฮียเนาะ ถึงเพลงที่เราชอบหรือยัง โดฟามีน Underway แล้วคือแบบ แต่ละแบบ เนี่ย แม้แต่ความสลัวสลัวก็ยังรู้ว่าหล่อนี่ไงโดปามีนนี่ โอเค ต้องร้องให้มันจบสักเพลงแหละ นี่บลูนะคะ ว้าว นี่ <laughs> อันนี้คือแบบ พี่แจ็คอะ คือความแบบ magicman นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นซีดีเฉยๆไม่มีอะไรนะคะ เอาใส่เข้าไป อ่ะ จบไปแล้วสำหรับunbox นะคะ ทีมหวัง Magic Man อันนี้เป็น jackson wang นะคะ นี่ อันนี้เป็นตัวนี้ อ่ะ อันนี้ไม่เกี่ยว ก็จะมีเป็นตัวนี้กับตัวนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูของ JayB กันต่อเลยนะคะ ตัวนี้เป็นอัลบั้ม Be Yourself นะคะของ JayB นะคะ leader ของ GOT7 นั่นเองนะคะ อันนี้ดาด้าได้มาจากเขาเปิด pre แต่ว่าอันนี้คือดาด้าเห็นในทวิตเตอร์เขาบอกว่าพร้อมส่งตอนเราไปคอนก็คือรับหน้าคอนเลยนะคะดาด้าไม่ได้สั่งผ่านของ Official เขาเนาะ แล้วก็อันนี้เราก็มีสองสีนะอ่ะเหมือนกันไหมยังไงอะไรยังไง เอาสีไหนก่อนดี เอาเริ่มจากสีฉูดฉาดก่อนแล้วกันเนาะ เมื่อกี้มันก็แดงแดงไปแล้วอ่ะสีนี้แล้วกันนะคะ นี่นะคะเขียวนะคะ Be yourself คือดาด้าไปคอนมาเมื่อเนี่ยค่ะ 14 นี่เองนะคะ ก็โหจะบอกว่าเหนือเมนมากนะคะ ไปคอนทุกคนโดนทุกคน แต่ว่าด้วยความที่ JayB อ่ะ คือถามว่าเป๊กไหมคือเป๊กมากนะ เพราะว่าตั้งแต่เขาตัดผมอ่ะ คือดาด้าน่ะ คือชอบแบบสไตล์ผู้ชายแบบตัดผมแล้วแบบเปิดหน้าอย่างเงี้ย แล้วหล่อมากตัวจริงคือแบบโหคือหล่อมากอ่ะอ่ะโอเค เรามาเข้าเรื่องอันนี้เราต่อดีกว่านะคะ ว้าว มาข้างในนะคะ เป็นอะไรบ้างเนี่ยนี่น่ารักอ่ะ แลดูมีแบบลูกเล่นนะ เนี่ย โอ้ย ดูดิ โอ้ย JayB อ่ะ เจบอมมา อ่ะ โอเคค่ะ ก็มีนี่นะคะ อ่ะ ดูอะไรก่อนดี นี่ค่ะ photobook นะคะ นี่ อ่ะอะไรไหนก็ photo ว้าย มีการ์ดให้ด้วยนะคะ นี่ โอ้ย ดูดิ ความแบบ น่ารักอ่ะ เนี่ยหล่อเนี่ยชอบแบบนี้ ชอบแบบความแบบเปิดผมนั่นนี่นู่นเห็นไหมคือหล่อเนี่ย โดนตกมาก อันนี้คืออะไรอ่ะ มันเป็นดำๆอ่ะ ทุกคนนี่คืออะไรอ่ะ เป็นแบบนี้อ่ะคือไปดูเป็นฟิล์มปะหรืออะไรให้อย่าง โอเคโหหล่อมาก JayB คือหล่อก้าวใจสุดๆนะคะหล่อทุกคน รักทุกคน เนี่ย be yourself เนี่ยแหละ ความที่แบบ แล้วในคอนเขาเปิดเป็นแบบเป็นคล้ายๆกับเป็นbehind scene นะคะ ที่แบบความที่เขาแบบไปเดินอยู่ในป่าอะไรเงี้ย เออ เนี่ย ดูดิ แล้วอันนี้เขาก็แบบตัดไปอันนี้ทำอยู่ตรงที่ขายบั้มอ่ะที่ในงานนะ แล้วก็นี่โอ้โห ถือรีโมท โอ้ยรูปนี้คือแบบ ไม่ไหวจริงๆ เจบอมอ่ะ ทำไมเธอหล่อแบบนี้ล่ะ โอ้ยแบบ คือจะบอกว่าระดับในคอนน่ะได้นั่งประมาณแถวที่ สี่จาก stage ตรงกลางอ่ะ ก็ถือว่าใกล้นะคะ แล้วก็อยู่ตรงกลางเลย โอ้โห สายตาคือสายตาพิฆาตมากบอกเลย ความแบบสายตาเขาอะนะ แล้วก็แบบตอนยิ้มด้วยเนี่ย อันนี้ก็คือแบบเป็น เริ่มเป็นอันนี้ละ เป็นภาพแบบเป็นอย่างนี้ละ นี่ อุ้ยหล่ออ่ะ ใช่ พูดคำว่าหล่อไปกี่ครั้งแล้วก็ไม่รู้ นะคะ เป็นฟิล์มนะ อย่างนี้ โอ้โห เฮ้ย คือภาพเยอะมากๆเลย แล้วก็แบบ ดูมีความแบบ ต่อเนื่องของไทม์ไลน์แบบในการเล่าเรื่องนะคะ ว่าเป็นแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ย นี่นะ be yourself นะ ตัวเขานะอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย คุณเขาแหละ สไตล์คุณเขาเลยแหละเนี่ย โอเค ความกล้องฟิล์ม เราต้องเข้าแหละหนึ่ง วิหล่ออ่ะ ตัวจริงก็คือตัวจริงขาว แล้วก็ตัวจริงก็คือแบบ เป็นคนที่ สายตาคือเซ็กซี่เย้ายวนมาก แล้วก็แบบเฉี่ยวแบบโดนตกแบบ บอกเลยว่าใครไปคอน JB เมื่อกี้คือแบบน่าจะโดนตกกันเป็นแบบระนาวอ่ะ แล้วคือเขามีความแบบว่า ใส่ใจด้วยนะ จริงๆเขาเส้นทุกคนน่ะแบบน่ารักมากนะคะ เขาใส่ใจแฟนคลับ มากๆเลย นะ เนี่ย โอ้โห คือภาพจุใจมาก เฮ้ยแบบมันดีมากเลยเนี่ย อัลบั้มเนี่ยคือ โอ้โห คือราคาของ Official ขายอยู่650ใช่ไหม อันนี้ได้มา450เนี่ย Go up break it down เนี่ย Live in the way we are นะคะ Protect of Youth Holiday ใช่ไหม นี่ก็เป็นรายชื่อเพลงนะคะ เนื้อร้อง ดาด้าชอบเพลงนี้อ่ะ Live in นะคะ ชอบหลายเพลงชอบทุกเพลงไปในคอนแล้วคือชอบทุกเพลงเลย แล้วคือเต้นเซ็กซี่มากขอบอก หมดแล้วนะคะนี่เป็นนี่ ด้านหลังก็คือโอ้ยน่ารักอ่ะ เอ้ยดีต่อใจ แจบอมอ่ะ แล้วก็ต่อมานะคะอันนี้ก็คืออันนี้คืออะไรอันนี้เป็นโปสเตอร์นะ คือเราต้องไปสั่งตัดตัวกรอบรูปแล้วแหละแล้วว่าออกเป็นโปสเตอร์แบบไหน นี่เป็นรูปนี้ทุกคนนี่ จะเห็นไหมอ่ะซูมออกก่อนนิดนึงโอเค เนี่ยโปสเตอร์เป็นรูปนี้นะคะ ขี้เล่นมากอ่ะ แล้วด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ JB อันนี้คือที่เป็นในตัวของปกของอันนี้เนาะ คอนเสิร์ตน่ะ อ่ะ แล้วก็มานี้ต่ออ่ะเดี๋ยวซูมเข้าเหมือนเดิมนะ ตัวนี้ก็เป็น CD ค่ะก็เป็นแผ่นเพลง ขอดูข้างหลังซิมีอะไรไหม ไม่มีทุกคนมันก็เป็นแผ่นซีดีทั่วไป เนี่ยนะคะ ด้านหลัง มีความแบบนี่คือสติกเกอร์ปะ สติกเกอร์อะทุกคน โอ้ยคือดีมากๆเลยอะทุกคน เนี่ยสติกเกอร์ติดกระเป๋าเดินทางก็ได้นะอะไรเงี้ย แล้วก็เป็นภาพ รวมความหล่อ ดูสิ เนี่ย เฮ้ย นี่ก็คือเป็นตัวภาพนะคะ ที่เราให้เห็นกันไปแล้วนะ เนี่ย โอเคก็จบไปสำหรับตัวอัลบั้มสีส้มนะเดี๋ยวเรามาดูสีเทาต่อนะคะนี่สีเทา ว่าจะเหมือนกันทุกอย่างหรือเปล่า มา อันนี้ก็จะเป็นตัวอัลบั้มสีเทานะคะ มีนี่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 อ่ะ แกะด้านในกันดีกว่า ค่อยๆแกะยิ่งเป็นคนที่แบบทำมาแล้วมันชอบขาด อ๋ออันนี้เป็นสีดำค่ะ แผ่นสีดำก็น่าจะ ตัวไม่รู้ว่าตัว photobook จะเหมือนกันไหมอ่ะ นี่นะคะแล้วก็มีนี่ Change the world by being yourself นะคะ อ่ะมา เอาไหนก่อนดีหุย ทุกคน เอาไหนก่อนดีเอาเหมือนเดิมเนาะอ่ะ ความเหมือนเดิมแล้วกัน โอ้ยทำไมแบบ เนี่ย สายตาเนี่ย คือเข้าใจความแบบ ที่เขาบอกแล้วว่าคนนี้คือโดนตกอุ้ยมันคนละแบบว่ะทุกคน เนี่ยโอ้ยเจบีคือหล่อมากเราชอบแบบเขาในลุคแบบ ความขี้เล่นก็ชอบแต่ถ้าเกิดแบบเป็นความที่แบบโดนตกจริงๆคืออย่างนี้อ่ะ คือความแบบ bad bad boy เนี่ยชอบมากเนี่ย JB ทำไมแบบกร้าวใจได้ขนาดนี้ เนี่ยนะคะ คือความหล่อคือโอ้ย ไม่ไหวไม่ไหว เนี่ยโอ้โห นึกว่าจะเป็น แหวกอก อันนี้ใส่เสื้อข้างใน เอ้ยแล้วแบบเขาเป็นคนที่ใส่เสื้อขาวเด่นมากจริงๆนะ วันที่แบบมาสนามบินอะวันที่เดินทางมาถึงอะ แล้วเสื้อดำก็คือหล่ออะหล่อทุกชุด แต่ว่าที่แบบทัชใจมากคือตอนชุดมาสนามชุดที่เดินทางมาถึงไทยเนี่ย เสื้อขาวคือแบบโอ้โหที่สุด นะคะ นี่ โหยความหล่อของเขาอะเธอจะบรรยายยังไงดี โอ้ย หล่อมาก หล่อเกิน อยากให้มาอีกอะอยากให้มาบ่อยๆมากเลยอะ พร้อมจะ support นะบอกเลย นี่นะคะ มาแล้วอันนี้มาถึงหน้า ที่เราจะเจอกับ เอ้ย มันเหมือนกันปะ อ่ะคล้ายๆไหมหรือเปล่า อันนั้นจะเก็บไปแล้วอะแต่รูปนี้ไม่เหมือนเนาะใช่ไหม อันนี้เหมือนปะเออ เอ้ย อันนี้รูปใหม่ แล้วก็อันนี้คือ be all you can be be yourself อันนี้เป็นสีขาว เอา มันคืออะไรทุกคน เป็นแบบ ต้องดูตอนมืดๆเหรอ หรือว่าเป็นติ๊กเกอร์เหรอ แต่มันเป็นปากกาเขียนนะ คล้ายๆกับเป็นหมึกปากกาที่เขาแบบ paint มาอะไรเงี้ย อ่ะต่อ โอ้โห อันนี้ คือจริงๆอ่ะดาด้าก่อนหน้านี้ดาด้าถ่าย react แบบดาด้าตั้งให้เห็นหน้าดาด้าด้วยไง แต่ว่าด้วยความที่แบบดาด้ารู้สึกว่าแบบเฮ้ยอันนี้มันแบบถ้าถ่ายจากมุมแบบกล้องหลังเงี้ย คือมันเห็นการรีวิวได้แบบได้ชัดเจนกว่าดาด้าก็เลยเออเอาแบบนี้ดีกว่าแบบดาด้าว่า เออหน้าดาด้าไม่ได้แบบ อันนี้ต่อการจะต้องนำเสนอมาก <laughs> ขอเป็นแบบให้ดูหน้าผู้ชายดีกว่าเนาะนี่อุ้ยหล่อมาก เฮ้ย หล่อแบบไม่บรรยะบรรยังเลยทุกคน โอ้ย เนี่ยจะหล่อแบบไปไหนวะเนี่ย โอ้โห คือแบบ โอ้โห อันนี้คือ ที่สุดจึ้งๆเลย เนี่ย ก็ด้าก็เพิ่งจะมาติ่งเขา GOT7 เนี่ยคือ 2019 แล้วก็เข้ามา GOT7 นี่คือประมาณช่วง 2020 ต้นปีเลยนะคะ ต้นปี เพราะว่าแจ็คสันตกแล้วด้าเข้ามาตอนประมาณกลางๆ ปลายปี 2019 เนาะ วันนี้ก็หล่อ แล้วก็เราก็แบบ จากที่เรา โดนพี่แจ็คตกไปแล้ว แล้วก็ ค่อยๆมาดูแบบเราก็ฟังเพลงเขาใช่ไหมล่ะ เราก็มาฟังเพลงเขาวงเขา แล้วเราก็ดู MV แล้วเราก็ ดูผ่าน TikTok นั่นนู่นนี่ เราก็เห็นความแบบ ความ friendly ความน่ารักของเขาอ่ะ เราก็คือแบบเราก็โดนแต่ละคนตกมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนมาถึงคนนี้ คือถ้าเกิดให้ได้คือเอาง่ายๆคือแบบมันก็หลายมุมมองเนาะแต่คือด้วยความที่ เราเป็นคนที่ชอบผู้ชายหน้าสตาร์แบบสเปคแบบหน้าแบบนี้อยู่แล้วเนี่ย คือแบบอย่างเงี้ยเนี่ย คือสายแบบอารมณ์แบบชอบความแบบผู้ชายหล่อแบบ bad อะเข้าใจปะ แต่ไม่ได้ว่าเขาแบบ bad เลยนะแต่หมายถึงว่าเขาหล่อแบบเนี้ยเห็นไหม ความแบบความ bad bad ก็ชอบแบบแนวนี้ ดูสิโอ้ยทำไมแบบเอ้ยอันนี้เป็นรูปที่เป็นหน้าปกอันนี้ เป็นตัวเขาเรียกอะไร การ์ด ที่เป็นคอนเสิร์ตอะบัตรคอนปะถ้าจำไม่ผิดนะเพราะบัตรคอนได้อยู่ในรถน่ะ ใช่ใช่น่าจะเป็นรูปนี้แหละถ้าจำไม่ผิดแน่นอนชัวร์ หล่อจริงคุณ หมดแล้วนะคะแล้วก็เป็นเพลงเหมือนเดิม เอ้ยอันนี้น่ารักอ่ะ เนี่ย อันนี้คือน่ารักเลยหล่อเลยอ่ะ เขาบอกว่าอะไรนะเขาไม่ได้น่ารักอย่างเดียวนะเขาคือเขาเซ็กซี่ด้วยก็ เชื่อแล้วแหละว่าคุณเขาแบบเซ็กซี่มากๆนะคะ โอเคแล้วก็เดี๋ยวมาดูตัวนี้กันดีกว่า CD นะคะ ก็มีรายชื่อเพลงเหมือนเดิมแล้วก็เป็น CD อันนี้เป็นสีดำนะคะเมื่อกี้มันเป็นสี อะไรอะสีส้มปะสีส้มขาวๆเนาะ เอาไปแล้วหนึ่ง นี่นะคะนี่เป็นแผ่นสีดำแบบนี้ แล้วก็ ตัวนี้ก็คือเอ้ยเป็นรูปที่เขา จุดพลุเมื่อกี้เอ้ยเขาเรียกอะไรดอกไม้ไฟปะ เฮ้ยนี่คือไม่เหมือนนะ โอเค อันนี้เป็นด้านหลังนะคะเป็นแบบนี้ เนี่ยความ JB เขาก็จะแบบแนวนี้แหละ อันนี้ก็จะเป็นรูปนี้ทุกคน เฮ้ยหล่อมากอ่ะโอเคขอพับก่อนนะคะ แล้วก็ เป็นตัวนี้เป็นสติกเกอร์นะคะ สติกเกอร์คือหล่อจังเลยไม่กล้าเอาไปติดเลยอ่ะ เนี่ย เฮ้ยคือบั้มเขาแบบดีมากเลยอะทุกคน เนี่ยอันนี้คือเป็น อ๋อนี่เป็นแบบโปสการ์ดอะไรเงี้ย เนี่ย ดีจังเลย love มาก โอเคค่ะก็เป็นอันจบการunbox นะคะตัวนี้เป็นอัลบั้มของ JayB เนาะ Be Yourself นะคะก็
ต้องบอกก่อนว่า love มาก love ทุกคนใน GOT7
ก็เป็นอันจบคลิปนะคะ รีวิว unbox นะคะ เป็นอัลบั้ม Magic Man นะคะ ที่ได้ช็อปมานะคะ แล้วก็เป็นอัลบั้มของ JayB นะคะ Be Yourself นะคะ ก็ จะบอกว่า จากที่แบบว่าไปคอนมา อันนี้ขอเมาท์หน่อยนิดนึง คือได้ไปคอนของ JayB มานะคะ เมื่อ ตุลาคมเมื่อกี้ นะคะ ที่เขามา ตอนนี้เขาก็ยังอยู่ไทยอยู่นะ ที่อัดคลิปอยู่เนี่ย ก็คือแบบประทับใจมากนะคะ คือเป็นการเจอ JayB ครั้งแรกนะคะ แล้วก็รู้สึกว่า โห โชว์เขาดีมากนะทุกคน คือ 2 ชั่วโมงเต็มอะ คือก่อนจะเป็นโชว์ของ JayB อะ เขาจะมีน้อง จองฮันใช่ไหม ถ้าจำชื่อไม่ผิดนะคะ ที่เขามาร้องก่อนนะคะ ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วก็จากนั้นก็จะเป็น JayB มายาวเลย แล้วดูเวลานะ ประมาณ JayB ขึ้นน่ะ คือร้องทั้งร้องทั้งเต้นทั้งทุกอย่าง entertain ทุกอย่างอ่ะ มัน2ชั่วโมง ซึ่งก็ถือว่าแบบนานมากเลยนะ ในการแบบเป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวที่แบบโอ้ คือนานขนาดนี้คือนานมาก แล้วก็ได้เป็นสิทธิ์เป็น hi bye เป็น goodbye อะค่ะ เดินไป bye bye นะคะ ตัวนั้นก็ใช้เวลาจริงๆมันจะเป็นของบัตร 5,900 เนาะ ก็จะใช้เวลาอยู่ประมาณ1ชั่วโมงนะคะ วันนั้นคอนจบอยู่ที่5ทุ่ม อันนี้คือรอบของแบบ คอนเสิร์ตแล้วก็ hi bye ยังไม่รวมถ่ายรูปนะ แต่เราไม่ได้สิทธิ์ถ่ายรูปนะคะ ก็แบบโห คือ JayB หล่อมาก ทัชใจมาก โอเคค่ะ ก็ขอจบคลิป unbox ไว้เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย